โอเคครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิป โปรนะฮะ นี่ครับไอที่หนึ่งทีมสีฟ้านะครับ ชื่อพายมุงต้อ
มุงต่อเว้ยต่อต่อ
ต่อยศสองบ้างทองนะฮะ มันโปรครับ เห็นมาหลายวันแล้วนะฮะ เดี๋ยวคอยดูครับ น่าเห็นไหมครับ headshot ซะด้วย อยู่ไหนวะไอ้นี่ไง ไอ้เนี่ยหน้ากาก Jester เนี่ย อ๋อ ตอนนี้มันโดนไปแล้วฮะ เดี๋ยวค่อยจับตาดูมันให้ดีนะฮะ ผมจะถ่ายมาหลายๆคลิปเลย สักครู่ครับ นี่บุกเข้าไปในถังแล้ว นั่นไงครับ เอื้อ นะครับนั่น เนี่ย Desert มันไม่ได้ยิงเร็วขนาดนี้เลยนะเนี่ย ดูดูปุ้งปุ้งปุ้งเลย น่ะ เห็นไหมครับ เห็นไหมอ่ะ เอาดิ เอื้อ อันนี้ไม่ใช่ครับ เมื่อกี้ชัดเจนครับ ชัดเจนมาก ตอนนี้ผมเอาตัวไก่ออกมาถ่ายคลิปนะฮะ เห็นไหมล่ะครับ ดูคิวเขาครับ ดู แหมไม่น่าเชื่อจริงๆครับ